สวัสดีนะครับ <coughs> สวัสดีกับเช้าวัน วันศุกร์ที่สิบสามนะครับ วันนี้วันศุกร์ที่สิบสามก็เมื่อวานนี้ผมไปวัดพนมรอกมานะครับ ไม่ได้ไลฟ์นะครับ เมื่อวานนี้ไม่ได้ไลฟ์นี่ก็วันนี้เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะครับ เรามาพูดคุยกันว่า อ่ากรุเราเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะครับ สอบถามเข้ามาได้ เอาดู อ่า ดูวันงานหน่อยนะ ดูวันงานหน่อยก็แล้วกันนะครับ
เดินเลยครับเดินก้มเดินก้มเลยครับความเร็วร้อนร้อนข้างหลังร้อนแล้วแต่ทำบุญนะครับ
ตอนนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับหลวงปู่เวิร์นคุณเนสโกวัดบุรพาโคกเครือจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งเป็นพระเกจิเถราจารย์ตอนนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้เมตตาปะพรมน้ำพุทธมนต์และเคาะหัวเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับคณะสัตยาสาธุชนและได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระเทพวชิโรดมนะครับหลวงพ่อเจ้าคุณโกมินสุภเสโนวัดสัมพันธวงศารามวรวิหารกรุงเทพมหานครท่านได้เมตตาปะพรมน้ำพุทธมนต์อยู่ที่บริเวณด้านหน้าอุโบสถนะครับสำหรับแถวนะครับในการรับแจกนะครับให้แก่เด็กเลี้ยงช้างหลวงพ่อคล้ายวัดพนมรอกเดี๋ยวให้เข้าแถวด้านในนะครับด้านในโบสถ์เมื่อรับเสร็จแล้วก็ให้ออกไปปะพรมน้ำพุทธมนต์นะครับด้านหน้าอุโบสถนะครับสำหรับท่านที่จะรับวัตถุมงคลเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับให้เรียบร้อยนะครับก็จะได้จัดจ่ายวัตถุมงคลให้กับคณะสัตยาสาธุชนที่มาร่วมนะครับในการประกอบพิธีอธิษฐานจิตวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อคล้ายรุ่นบูรณะอุโบสถร้อยปีวัดพนมรอกนะครับในวันนี้ก็ถือว่าพวกเรานั้นมีความโชคดีนะครับ
ฝ่ายก็สาธุนะครับรุ่นครับบูรณะนะครับเดินเลยครับเดินเลยยืนเลยครับไม่ต้องหลังร้อนครับยืนเลยครับหลังร้อนนะครับได้เอาไม่ต้องพอแล้วพอแล้วตลอดไหลไป
ครับขอจับมือหน่อยครับ
เสียครับเสียครับเดี๋ยว
ร้านโลกเข้ามา
ไม่ร้อนก็ร้อนนะครับ ยังไม่ได้ของดีก็ร้อนอย่างนั้นนะครับ
สำหรับท่านที่จะร่วมบุญเนาะ เป็นการร่วมบูรณะอุโบสถให้นำปัจจัยใส่ที่พาน ใครรับกุมารแล้วสามารถเอาปัจจัยใส่ที่พานได้เลยร่วมกันบูรณะอุโบสถร้อยปีด้วยกันนะครับคุณพ่อคุณแม่ครับคนละห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทหนึ่งร้อยบาทตามกำลังศรัทธาถือว่าเรานั้นได้ร่วมกันบูรณะปฏิสังขรณ์อุโบสถหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อคล้ายที่มีอายุกว่าหนึ่งร้อยปีนะครับในครั้งนี้ จะตุปัจจัยนั้นใส่ตามกำลังศรัทธาถือว่าได้ร่วมบุญบูรณะโบสถ์ร่วมกัน ทางทีมงานผู้จัดสร้างบอกว่าปัจจัยที่ร่วมบุญตรงนี้จะเอามาทำการบูรณะอุโบสถทั้งหมดนะครับทางทีมงานสะพานบุญที่ได้จัดสร้าง ให้แก่นะครับเด็กวัดพนมรอกซึ่งเป็นเด็กเลี้ยงช้างของพ่อคล้ายนะครับ ก็จะได้ขอ เรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับตอนนี้ร่วมบุญได้เลยนะครับด้านหน้านู้นพระเดชพระคุณหลวงปู่เวิร์น ก็ กำลังเคาะศีรษะเพื่อความเป็นสิริมงคล ให้กับคณะทาสาธุชนพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายทุกท่าน
นะนั่นก็เป็นภาพเมื่อวานนี้นะเอาบางส่วนนะบางส่วนนะครับบางส่วนก็ยังมีอ่าข้างในอีกนะครับยังมีข้างในอีกนะครับ นี่ แล้วก็ได้ ถ่ายภาพกับท่านเจ้าอาวาสด้วยนะนี่เลยหลวงพี่นโมนะครับหลวงพี่นโมนะครับ นี่ก็เหมือนกันนะที่ไปเมื่อวานนี้นะเมื่อวานนี้นะครับนี่ได้พิธี อ่า อยู่ในโบสถ์ อยู่ในโบสถ์นะของวัดพนมรอกนะครับอยู่ในโบสถ์หน้าวัดพนมรอกก็เอาเป็นบางส่วนนะเอาเป็นบางส่วน นี่ เป็นงานเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานนี้ก็จะมีพระเกจิอาจารย์มาหลายท่านนะครับมาหลายท่านเลย ก็วันนี้นี่เลยนะครับแบ่งปันนี่แบ่งปันส่วนมีดส่วนอะไรเดี๋ยวรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงรอความ รอรอกันก่อนรอกันก่อนเพราะว่า มี การจัดสร้างแค่ เจ็ดร้อยนะเจ็ดร้อยนะเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยมีดนะเจ็ดร้อยด้าม มี อ่า สอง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 รุ่นสองรุ่นสองไซส์นะรุ่นไซส์สองนิ้วแล้วก็สองนิ้วครึ่งนะเป็นมีดปากกาก็ได้ร่วมปลุกเสกในพิธี อ่านี้ด้วยแล้วก็ทุกๆพิธีเลยได้ร่วมปลุกเสกเป็นมีดอ่าเหล็กเหล็กเหล็กร้อยปีเหล็กร้อยปีนะครับเหล็กร้อยปีอยู่ในโบสถ์นะมาก็ ใครที่ไม่ได้ไปก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับแต่ใครที่อยากได้วัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมนะครับ อ่าในวัดพนมรอกที่ออกวัดพนมรอกนะครับเป็นกรุวัดพนมรอกแตกบุมาร้อยปีก็แบ่งปันผมได้นะครับนี่เบอร์โทรช่องทางการติดต่อนะครับ นี่เบอร์โทรช่องทางการติดต่อรับประกันพระแท้ทุกรายการนะครับรับประกันพระแท้ทุกรายการนะครับผมนี่เลยนะครับ ก็ นอกจากรับประกันพระแท้แล้วก็ผมยังมีบัตรรับรองพระให้ด้วยนะครับนี่เลยนะครับนี่เป็น หลวงพ่อเดิมนะครับบีปีหน้าฝรั่งนะครับอย่างนี้บัตรผมจะออกให้นะครับ นี่เลย นี่เลยนะครับรับประกันพระแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่แท้ผมรับคืนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมจะถ่ายรูปหน้าหลังไว้ถ่ายรูปหน้าหลังไว้ นี่ออกมาวันที่ยี่สิบเจ็ดนะนี่เลยนะครับ ก็ทักไลน์เข้ามาทักไลน์เข้ามานะมาแบ่งปันกันมาแบ่งปันกันนะครับเอาพุทธคุณดีๆของหลวงพ่อไปใช้นะครับเอาพุทธคุณดีๆของหลวงพ่อไปใช้ นี่ ก็มาแบ่งปันกันในราคา สามพันห้าร้อย บาทกับ สามพัน บาทนะมีสองแบบสองแบบนะครับสองแบบอย่าง วันนี้ผมแบ่งปันพิมพ์ B อ่าพิมพ์ A สามพันห้าร้อย บาท นี่นะครับพิมพ์ A ฐานสูงนิยมนะครับพิมพ์ A ฐานสูงนิยม นี่นี่เป็นพิมพ์พิมพ์ A พิมพ์ A นี่เสียนกลมลูกกระเดือกนี่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับมีอยู่แค่สี่รายการนะ มีอยู่แค่สี่รายการก็ลองดูลองดูนะครับ นี่ลองดูเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมส่องให้ดูปิดตามรายการนะปิดตามรายการนะครับรายการละ อ่ารายการแรกสี่รายการแรกนี่เป็นพิมพ์ A เป็นพิมพ์ A นะครับ นี่พิมพ์ A เสียนกลมใหญ่ กระเดือกนี่มีลูกกระเดือกตรงนี้นะครับ นี่มีลูกกระเดือกเนี่ยตรงนี้ นี่เลยนะครับมีลูกกระเดือกตรงนี้นะครับ หายากนะเป็นพิมพ์หายากนะครับใครที่ชื่นชอบ limited ของหายากก็ นี่จัดได้เลยนะครับนี่จัดได้เลยดูนะครับคราบแขนทรงแขนไซส์ดูสนุงคิงสนิมเขียวนะ นี่ขึ้นบุกนี่มีกระเดือกตรงนี้นี่ เป็นพิมพ์ A ใหญ่ลูกกระเดือกนะครับเป็นพิมพ์ A ใหญ่ลูกกระเดือกนะครับได้ความเดิมๆไปด้วยเลยนะครับ นี่รับประกันพระแท้ทุกรายการนะครับรับประกันพระแท้ทุกรายการ นี่เลยดูนะครับ นี่ นี่ นี่พิมพ์ A ใหญ่นะมีลูกกระเดือกนะครับ สามพันห้าร้อย บาทนะครับพิมพ์ A ใหญ่ลูกกระเดือก สามพันห้าร้อย บาท รายการที่หนึ่ง รายการที่สองนะครับนี่พิมพ์ A ใหญ่ลูกกระเดือกพิมพ์นี้หน้าตาเขาจะได้แค่นี้นะครับนี่ถือว่าอย่างนี้นี่อ่าสมบูรณ์แล้วนะหน้าตาสวยแล้วนะครับมีขีดสองขีดนะที่ปากแล้วก็มีลูกกระเดือกนะครับ นี่ดูที่เนื้อโลหะนะครับอ่าเป็นเนื้อโลหะเก่านะครับพระแท้ดูง่ายนะครับสบายตานะครับ นี่เลยนี่เลยนะครับ นี่ นี่เลยนะครับ นี่ สูตรนะครับนี่นี่พิมพ์ A ใหญ่นะครับพิมพ์ A ใหญ่ลูกกระเดือกนะครับพิมพ์ A ใหญ่ลูกกระเดือก พิมพ์ A เสียงกลมลูกกระเดือกนะครับนี่เลยพิมพ์หายากนะพบเจอน้อยนะครับนี่ใครชอบอะไรมี limited หรือว่าพิมพ์หายากๆอะไรก็สะสมได้เลยนะครับในราคา สามพันห้าร้อย บาทนี่เลยนะครับชัดเจนนะครับ นี่รับประกันพระแท้ทุกรายการนะครับมีบัตรรับรองให้นี่สบายใจได้นะครับรายการที่สองครับผม รายการที่สามครับ นี่เป็นพิมพ์ A ใหญ่ลูกกระเดือกนะครับดูนะครับดูเนื้อโลหงโลหะนะดูความเก่านะสนิมคงสนิมเขียวนะครับ นี่ขึ้นมาปกคลุมสวยงามนะครับ นี่ นี่เห็นไหมครับ นี่สนิมเขียวขึ้นเลยนะ นี่เป็นดอกเป็นจุดๆนี่แขนทรงกันไซส์เลยนะ นี่เลยนะครับสวยงามนะครับสวยงาม นี่เดิมๆเลยไหมครับนี่ดูตะคุงตะไคร้สนิมคุงสนิมเขียว นี่ เห็นไหมเป็นจุดๆๆๆนี่กันทรงกันไซส์นะครับขึ้นโอ้โหโลหงโลหะแท้ดูง่ายนะครับแท้ดูง่ายรับประกันแท้ทุกรายการมีบัตรรับรองให้นะครับนี่บัตรรับรองผมส่งทำนะ นี่ เป็นอย่างนี้นะผมจะส่งไปด้วยนะครับนี่รับประกันพระแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่แท้ผมรับคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่เลย พิมพ์ A พิมพ์ A ใหญ่ลูกกระเดือกนะเป็นพิมพ์หายากนะครับ สามพันห้าร้อย บาท นี่เลยนะครับ สามพันห้าร้อย บาทตามนี้นะครับนี่อ่ะ รายการที่สี่ นี่เลยนะครับเป็นพิมพ์ A ใหญ่ลูกกระเดือกนะครับเป็นพิมพ์ A ใหญ่ลูกกระเดือกนะครับนี่ สวยสดงดงามนะครับนี่ดูคราบแขนทรงแขนซ้ายนะครับดูนะครับ นี่สวยงามนะครับ นี่สนมคงสนิมเขียวดูนะครับขึ้นปกคลุมโอ้โหแขนทรงแขนซ้ายนะครับ ขึ้นสวยงามนะครับ นี่เลยได้ความเดิมๆได้ limited นะครับได้ความเดิมๆไปเลย เป็นพิมพ์ A ใหญ่ลูกกระเดือกนะครับนี่เป็นพิมพ์ A ใหญ่ลูกกระเดือก นี่สวยงามมาก รายการที่สี่ สามพันห้าร้อย บาทพิมพ์ A ใหญ่ลูกกระเดือกนะครับนี่อ่ะ มา รายการที่ ห้า อันนี้เป็นพิมพ์ A ฐานสูงนิยมนะครับได้ความเดิมๆอย่างนี้เลยนะครับได้โลหะเดิมๆได้ความเดิมๆได้ดินได้คราบกรุ ได้กรุร้อยปีนะครับอย่างนี้เลยได้กรุร้อยปีเลยนะครับนี่ นี่เลยนะครับดูครับความเดิมนะครับสภาพเดิมๆดินเดิมๆนี่เลยหน้าตาชัดเจนนะครับอย่างนี้ถือว่าโอเคนะครับชัดเจนละมีตากลมๆเห็นไหมครับ นี่สวยงามนะครับ นี่ตะคงตะไคร้เห็นไหมครับสนิมคงสนิมเขียวนี่เลยนะครับนี่คราบดุงคราบดินนะครับความเก่า นี่เลยนะครับ รายการที่ หกครับนี่ใครอยากล้างก็ได้นะใครอยากล้างก็ได้นะนี่นี่ผมล้างผมเพิ่งล้างเมื่อเช้านี่เองนะครับเนี่ยผมเพิ่งล้างเมื่อเช้านี่เองนะครับดูนะครับ นี่สวยงามมากนะครับนี่เหลืองอร่ามเลยนะครับนี่เลยนะครับผมเพิ่งล้างเมื่อเช้านี่เองนี่เป็นพิมพ์ A ฐานสูงนิยมนี่แหละพิมพ์นี้แหละ นี่เลยนะครับพิมพ์นี้เลยนี่เพิ่งล้างนะครับเพิ่งล้าง เห็นไหมครับสวยงามนะครับ นี่สวยงามนะครับ นี่เพิ่งล้างเลยสวยงามนะครับ นี่ ใครอยากล้างก็ได้นะผมเพิ่งล้างเมื่อเช้านะพอดีมีลุงท่านหนึ่งเขาให้ล้างนะครับล้างให้ดูนะก็ล้างนี่เลยพิมพ์ A ฐานสูงนิยมนะครับ อ่ะ นี่ ต่อไป รายการ ที่หกนี่เลยนะครับนี่พิมพ์ A ฐานสูงนิยมนะครับนี่ได้คราบเดิมๆได้กรุเดิมๆตอนนี้กระแสพระคราบกรุพระกรุ อ่าพระคราบ ที่มีคราบกรุความเดิมๆนะครับเคนทรงเคนไซดิน ใต้บุงใต้บัวนี่มาแรงนะตอนนี้ ตอนนี้สายตอนนี้อ่ากระแสนี่แรงแรงนะครับความเดิมๆเนี่ยแรงมากตอนนี้แรงมากนะครับ เดิมๆนี่แรงมากเลยนะครับกระแสตอนนี้นี่เลยนะครับ นี่ เป็นพิมพ์ A ฐานสูงนิยมนะครับหน้าไทยจมูกชมพู่นี่เลยนะครับ นี่ นี่รอแบบประกบนะครับรอแบบประกบ นี่เก็บสวยงามนะครับสวยงามมาก นี่ รายการที่ เจ็ดครับปิดตามรายการนะครับปิดตามรายการนะหมดแล้วหมดเลยนะพี่หมดแล้วหมดเลยนะมีไม่เยอะนะมีไม่เยอะนี่มีไม่เยอะพยายามที่จะหาให้มีเยอะแล้วจะได้แบ่งปันสบายๆสามพันบาทนะพวกนี้คือสามพันบาทนะพิมพ์ A พิมพ์ B นี่ สามพัน บาทยกเว้นพิมพ์ลูกกระเดือกนะพิมพ์ลูกกระเดือกนี่ผมแบ่งปัน สามพันห้าร้อย บาทนะครับทักไลน์ผมมานะครับทักไลน์ผมมา ทักไลน์ผมมา นี่ รายการที่หกแล้วรายการที่เจ็ดครับคราวนี้รายการที่เจ็ดนะครับนี่เดิมๆเลยเห็นไหมครับ นี่ นี่ดูครับดูดินดูความเดิมตอนนี้กระแสความเดิมเนี่ยกระแสคราบกรุนี่แรงไม่รู้ นี่แรงมากเลยนะครับแรงมากเลยเห็นหลายท่านและเพื่อนๆมึงฝูงเราบอกนี่โอ้โหแรงมากก็ แรงครับนี่แต่ก็ยังแบ่งปันให้เบาอยู่นะครับรับประกันพระแท้เลยรับประกันพระแท้เลยมีบัตรรับรองให้นะครับเอาไปใช้กันเอาพุทธคุณดีๆไปใช้กัน เป็นหลวงพ่อเดิมนะครับเป็นหลวงพ่อเดิม นี่เลยรูปหล่อลอยองค์ นี่เป็นพระกรุแตกกรุวันที่สามพฤษภานะครับนี่สองห้าหกเจ็ด นี่เป็นพระที่บรรจุกรุตั้งแต่ปีสองสี่หกแปดนะครับรวมเนี้ยรวมร้อยปีแล้วนะครับเก้าสิบเก้าปีน่าจะถึงเดือนแล้วแหละทางวัดเขาน่าจะรู้ว่าเดือนอะไรนะผมแต่ผมมาไม่รู้เขาก็เลยเขียนร้อยปีน่าจะถึงเดือนแล้วแหละถึงร้อยปีนะครับนี่อ่ะ อ่ารายการที่เจ็ดครับ นี่ เดี๋ยวทักไลน์ผมมานะครับ ไอ ดี ไลน์เนี่ยช่องทางการติดต่อข้างบนนะครับนี่ นี่เลยนะครับนี่ทักไลน์มาโทรมาจะได้ดูรูปเพิ่มเติมกันนะจะได้ตรงปกกันจะได้ตรงปกกันนะครับ จะได้ตรงปกกัน อ่ามาต่อไป รายการที่แปดนี่เลยพิมพ์ A ฐานสูงนิยมนะครับนี่เลย พิมพ์ A ฐานสูงนิยมนะครับหน้าไทยจมูกชมพู่นะครับนี่เลยนะครับ นี่สวยงามนะครับได้ความเดิมๆนะกระแสเดิมแรงมากตอนนี้กระแสกรุกระแสคราบเดิมๆตะไคร้เคนทรงเคนไซนี่แรง เพราะฉะนั้นก็จับจองได้นะครับเป็นเจ้าของได้เลยในราคาเบาๆ สามพัน บาทนะครับนี่ มีคราบกุมีตะคงตะไคร้นะครับได้ความเดิมๆได้ limited ไปเลยนะครับนี่เลยรับประกันแท้ทุกรายการ สามพัน บาท นี่เลยเป็นพิมพ์สูงนะครับไปเป็นพิมพ์ A ฐานสูงนิยมพิมพ์พิมพ์ A ฐานสูงนิยมนี่โลหงโลหะแท้ดูง่ายครับสบายตา นี่เลยนะครับ อ่ะรายการที่แปด รายการที่เก้า นี่เลยนะครับพิมพ์ A ฐานสูงนิยมนะครับดูนะครับดูดิน ดูคราบกรุนะครับความเดิมๆนี่เลย นี่หน้าตาชัดเจนนะครับมีตามีปากมีจมูกเห็นไหมครับชัดเจนนะครับอย่างนี้คือสวยงามละนี่เลย นี่ได้ดินเดิมๆตะเข็บนะครับนี่หล่อแบบอ่าประกบนี่เลยนะครับหล่อโบราณแบบประกบนะครับนี่ดูดินดูคราบดูกรุนะครับสวยงาม สวยงามมากเลยใครไม่ชอบก็เอาแปรงปัดออกนะครับพวกดินพวกอะไรนี่ก็สวยโลหะสวยงามอยากล้างก็เอาไปล้างจะออกเหลืองๆนะครับผม นี่ อ่ะรายการที่เก้าพิมพ์ A ฐานสูงนิยมนะครับ สามพัน บาท พิมพ์ A ใหญ่ลูกกระเดือกเนี่ย สามพันห้าร้อย นะครับนี่นี่ส่วนพิมพ์ A พิมพ์ B เนี่ย สามพัน บาทนะครับผมแบ่งปันให้แบบเบาๆมีโอนมีปลายทางนะครับมีโอนมีปลายทางนะครับนี่รับประกันพระแท้ทุกรายการมีบัตรรับรองให้นะครับผม รายการที่สิบ อันนี้เป็นพิมพ์ B นะครับ พิมพ์ B ฐานกลางนะฝรั่งนี่เลยนะครับนี่ดูนะครับอันนี้เป็นเนื้อหาที่แบบอ่าโซนนิยมมากๆเลยนะออกดำๆอย่างนี้นะครับเนี่ยโซนนิยมมากเลยนะครับแล้วก็แรงนะครับแล้วก็แรงใครยังไม่มีสะสมได้ นี่เลยนะครับนี่โอ้โหเป็นไงครับ สวยงามนะครับสวยงามนะครับ นี่ นี่เลยนะครับ นี่ นี่ หน้าฝรั่งพิมพ์บีหน้าฝรั่งนะครับ หน้าตาชัดเจนนะครับหน้าตาชัดเจนเห็นไหมมีตามีปากมีจมูกชัดเจน รายการที่สิบ ปิดตามรายการนะครับปิดตามรายการวันนี้ผมแบ่งปันมีพิมพ์ A ลูกกระเดือก สามพันห้าร้อย บาทพิมพ์ A ฐานสูงนิยม สามพัน บาทพิมพ์ B หน้าฝรั่ง สามพัน บาทนะครับนี่ รายการที่สิบเอ็ดปิดตามรายการนะครับปิดตามรายการทักไลน์มาทักเบอร์มาโทรมาสอบถามกันนะครับพูดคุยกันนะครับนี่นี่เห็นไหม ครับเคนซุงเงินใช้ขาวๆอย่างนี้นี่ขึ้นมาเนื้อหาพระนี่เป็นโซนนิยมเลยนะเนื้อดำอย่างนี้นะนิยมเลย นี่หน้าตาปากจมูกชัดเจนเห็นไหมครับ นี่นี่เป็นโซนนิยมเลยนะครับนี่เนื้อดำๆเนี่ยแคนไซส์เห็นไหมครับเนี่ย ขึ้นอย่างนี้เลยนะครับคราบผงคราบเขียวอย่างนี้เลยนี่ตะกิตะกอนนี่เลยนะครับสนิมกงสนิมเขียวเห็นไหมครับนี่ แคนไซส์อะไรนี่แหละนี่พวกนี้ต้องโลหะต้องถึงยุคจริงๆนะครับถึงจะขึ้นอ่าค่าพวกนี้ได้นะครับถึงยุคจริงๆนะครับถึงจะขึ้นค่าพวกนี้ได้เป็นแคนทรงแคนไซพวกนี้ก่อตัวสร้างตัวนี้ต้องเป็นโลหะต้องถึงยุคจริงๆถึงยุคจริงๆนะครับ ต้องถึงจริงๆนี่เลย อ่ะรายการที่ สิบเอ็ดครับ พิมพ์บีหน้าฝรั่ง นี่พิมพ์บีหน้าฝรั่ง รายการที่สิบสองครับ นี่พิมพ์บีหน้าฝรั่งนะครับนี่คือโซนนิยมเลยนะเนื้อหาดำๆอย่างเงี้ยเนื้อดำๆอย่างเงี้ยนี่โซนนิยมแล้วหน้าปลาปากจมูกชัดเจนเห็นไหมครับชัดเจนนะครับ นี่ชัดเจนนี่เอาแปรงปัดๆนี่ชัดเจนเลยนะครับนี่ไม่ได้ปัดให้ ไปปัดกันเองนะครับคงสภาพเดิมๆอย่างนี้ก่อนนะครับได้เนื้อโซนนิยมแล้วยังได้คราบผุโซนนิยมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคูณสองเลย นี่แต่แบ่งปันให้ราคาเบาๆอยู่ รับประกันพระแท้ทุกรายการด้วยดูดิน ดูดินดูคราบกรุนะครับดูดินดูคราบกรุ นี่เลยนะครับสวยงามนะครับสวยงาม นี่ พิมพ์บีหน้าฝรั่ง รายการที่สิบสองนะได้โซนดำด้วยนะครับนี่ รายการที่สิบสามนี่เลยนะครับนี่โซนเนื้อมะขามเปียกอันนี้นี่ออกแดงๆไม่ได้แดงช้ำๆอะไรอย่างนี้นะโซนมะขามเปียกเนี่ยมันมีอยู่ที่ว่า การทับถมนะครับการทับถมนี่โดนน้ำโดนอะไรที่ทับถมอยู่ในใต้กรุนะครับนี่โดนดินโดนอะไรก็มีค่าออกส่งออกไซด์อะไรเกิดขึ้นก็ จะทำให้ผิวพรรณโลหะเนี่ยแตกต่างกันไปนะครับเนี่ยแต่คงสภาพในคำความว่าแท้แน่นอนครับรับประกันแท้ นี่สวยงามนะครับสวยงามนี่พิมพ์บีหน้าฝรั่งนะครับนี่หน้าตาชัดเจนนะครับ ฟอร์มสวยๆชัดๆอย่างนี้นี่โอเคละสวยงามนะครับสวยงามเลย รายการที่สิบสามนะครับนี่รายการที่สิบสามแบ่งปันในราคา สามพัน บาทนะครับนี่พิมพ์ A กับพิมพ์ B ส่วนพิมพ์ A ส่วนพิมพ์ A ใหญ่ลูกกระเดือกเนี่ยแบ่งปัน สามพันห้าร้อย บาทเป็นพิมพ์หายากนะครับเป็นพิมพ์หายากแต่สองพิมพ์นี้ก็หายากเหมือนกันนะ <laughs> ผมเจอก็เพราะว่าแตกกรุออกมาแค่ หมื่นเจ็ดพัน องค์เนาะ หมื่นเจ็ดพัน องค์นะครับนี่เป็น limited เลยสองพิมพ์นี้พิมพ์ A กับพิมพ์ B นี่ limit เป็น ยอดนิยมเลยแหละพูดง่ายๆคือยอดนิยมเลยนะครับนี่แล้วเขาไม่เรียกพิมพ์ A ยอดพิมพ์ A นิยมแน่นอนนะครับนี่ก็เป็น B เป็นพิมพ์ B นิยมเลยนะ นี่เป็นพิมพ์ B นิยมเลยนะครับพิมพ์ B หน้าฝรั่งเนี่ย นี่เลยเป็นพิมพ์ B นิยมเลยแหละ ก็แล้วแต่คนชอบนะแล้วแต่คนชอบนะครับนี่นี่หน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่พิมพ์ B หน้าฝรั่งนะครับนี่เลย นี่ความเดิมๆนะครับโลหะโลหะเดิมๆนี่เลยไขเขยสนิมเดิมๆนะครับนี่ สวยงาม สวยงามนะครับ นี่ อ่ารายการที่สิบสี่รายการสุดท้ายของวันนี้นะครับมียี่สิบสี่รายการนะครับแบ่งปันกันได้เลยนะครับกดติดตามไว้ นี่เบอร์ทงเบอร์โทรทักไลน์เข้ามาปิดกันในราคา สามพันห้าร้อย บาทมีพิมพ์ A ลูกกระเดือก แล้วก็พิมพ์ A กับพิมพ์ B ในราคา สามพัน บาทนะครับในราคา สามพัน บาท ก็นี่เลยเบอร์โทรช่องทางการติดต่อนะครับทุกรายการผมรับประกันพระแท้นอกเหนือจากคำพูดผมมีบัตรรับรองให้นะครับเป็นรับรับรองพระแท้นะครับนี่ นี่ไม่แท้ผมรับคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องเสียท่านไม่มีความเสี่ยงอะไรเลยนะครับสบายใจได้เลยสบายใจได้เลยว่าท่านได้ของแท้ๆไปขึ้นคอ นี่ได้พุทธคุณดีๆของหลวงพ่อเดิมนะครับนี่ไปปกปักรักษานะครับไปใช้พุทธคุณของท่าน อ่าให้มีอ่าเมตตามหานิยมแคล้วคลาดปลอดภัยมหาอุดเลยนี่เลยนะครับนี่นี่คือบัตรรับรองผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับมีสิบสี่รายการนะครับ